สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับแอร์นะคะ Magic Air 35 นะคะ โดยในวันนี้เราจะมาทำ Pick a Card นะคะในหัวข้อทำอย่างไรให้การเงินดีขึ้นนะคะ ขั้นตอนก็คือทำจิตให้นิ่งนะคะ หลังจากนั้นเลือกไพ่ชุดที่สะดุดตาสะดุดใจเรานะคะ มีไพ่ให้เลือก 3 กอง 1 2 3 นะคะ สีดำลายตารางนะคะ หรือว่าสีน้ำเงินที่สะดุดใจเราเลือกแค่เพียง 1 กองเท่านั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังไปด้วยกันค่ะ 5 4 3 2 1 โอเค สำหรับผู้ที่เลือกกองที่1นะคะตอนนี้ไพ่ก็บอกว่าตอนนี้ตัวคุณอาจจะมีไอเดียนะคะ มีโปรเจกต์ มีความฝัน มีความหวังนะคะ อยากจะทำนั่นทำนี่เต็มไปหมดนะคะ หลายอย่าง บางคนอาจจะอยากจะเปิดร้านกาแฟ อยากจะเปิดร้านขายขนมนะคะ อยากจะทำเบเกอรี่ หรือว่าอยากทำธุรกิจส่วนตัวนั่นนี่นะคะ ทีนี้ไพ่ก็บอกว่าการเงินเนี่ยมันจะมาจากการลงมือทำนะคะ การลงแรงของคุณนี่แหละตอนนี้นะคะก็ให้เอาสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเนี่ยมาลงมือทำได้แล้วนะคะ ค่อยๆศึกษาค่อยๆหาความรู้แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ความสำเร็จเนี่ยมันกำลังจะมาแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะต้องลงมือทำด้วยนะคะ การเงินเนี่ยมันจะมาจากการทำงานของคุณเองนะคะ ยิ่งทำมากก็จะยิ่งได้มาก ทำน้อยได้น้อย ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณกำลังลังเลหรือว่าสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะเราเหมาะจะไปทำอะไรดีนะนะคะไพ่ก็บอกว่าการทำงานของคุณนะคะ จะเน้นงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารนะคะ การเจรจาต่อรองนะคะ คุณอาจจะเป็นตัวแทนนะคะ ในการซื้อขายสินค้าก็ได้นะคะ เป็นนายหน้านะคะ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นนักโฆษณา นักประชาสัมพันธ์อย่างนี้ก็ได้นะคะ งานที่จะต้องใช้คำพูดนะคะ คุณก็จะทำได้ดี พอการงานดีแล้วการเงินก็จะดีไปด้วยค่ะลองคิดดูนะคะว่ามีอะไรที่เราอยากทำบ้างแล้วก็ลงมือทำกันค่ะ กองที่2นะคะ มาดูกัน ไพ่สีถ้วยกับไพ่สีดาบตรงนี้บอกว่าจริงๆการเงินของคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เพียงพอเท่าที่ใจคุณต้องการเท่านั้นเองนะคะ จริงๆอย่างเช่นว่าคุณหวังว่าการทำงานของคุณนะคะ การเงินของคุณคุณหวังว่าจะได้10แต่จริงๆเงินมันเข้ามาประมาณสัก7สัก8ซึ่งณสถานการณ์ตอนนี้เนาะด้วยโควิดแบบนี้จริงๆมันก็ดีแล้วนะคะ เพียงแต่ว่ามันยังไม่พออย่างที่ใจคุณต้องการเท่านั้นเอง คุณคิดว่ามันน่าจะมีการเงินที่ดีมากกว่านี้นะคะ น่าจะปังกว่านี้หรืออะไรอย่างนี้ หรืออีกกรณีนึงนะคะ ช่วงนี้คุณก็ซื้อของนะคะ จับจ่ายใช้สอยเยอะนะคะ เต็มไปหมดเลยนะ บางอย่างมันอาจจะไม่จำเป็นกับเราก็ได้ อย่างเช่น ช่วงนี้มีโปรโมชั่น 3 เดือน 3 อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราเห็นอันนั้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้เต็มไปหมดเลย ไพ่ก็บอกว่าใจเย็นๆนะคะ พักก่อน พักก่อนนะคะลองมาสำรวจตรวจสอบดูซิจริงๆของในบ้านของเรานะ จริงๆบางอย่างเนี่ยมันก็ยังมีของหลายชิ้นนะคะ ที่ยังใช้ได้ดีนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเอาไปซ่อมแซมอีกนิดหน่อยเนี่ย มันก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ ก็คือว่าไม่จำเป็นที่เราจะต้องเสียเงินนะคะ ในการซื้อ เสมอไปนะคะ ลองเก็บเงินไว้บ้างนะคะ หรือว่าให้คิดจะ พิจารณาดีๆนะคะ คิดก่อนใช้บางอย่างเนี่ยมันจำเป็นกับเราจริงๆไหมอันนั้นคนนั้นเขาว่าดี อันนั้นคนนี้เขาก็บอกว่าของมันต้องมี แต่จริงๆ พอเราซื้อมาแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็จะทำให้เรามันเสียเงินนะคะ ก็คือว่าเปลืองเงินโดยใช้เหตุนะคะ ไพ่ก็บอกว่าให้ใจเย็นๆ ให้พิจารณาให้ดีๆก่อนนะคะว่าสิ่งของที่เราจะซื้อนะคะ การบริการหรือว่าสินค้าก็ดีนะคะ มันจำเป็นกับเราแค่ไหน เราจำเป็นที่จะต้องซื้อจริงไหม หรือว่าเราก็ยังมีของเดิม มีของที่ยังใช้ได้อยู่ ก็ยังไม่ต้องซื้อนะคะ การลดปริมาณการใช้เงินลงไปนะคะ ก็จะช่วยให้การเงินของคุณดีขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองนี้นะคะจริงๆการเงินดีอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าให้ลดการใช้จ่ายลงค่ะ สิ่งที่ไม่จำเป็นนะ ลดเรื่องของสิ่งที่ไม่จำเป็นลงคราวนี้เรามาดู กองที่ 3 กันบ้างนะคะไพ่ก็บอกว่าตอนนี้นะคะ การเงินของคุณเนี่ยไม่ค่อยดีนักนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการเงินการลงทุนก็ได้นะคะ การลงทุนผิดพลาดล้มเหลวนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของการมีหนี้สินนะคะ อาจจะเป็นหนี้สินของตัวเราเอง หรือว่าหนี้สินของคนอื่นนะคะ คนที่บ้านหรือว่าคนที่เราไปค้ำประกันให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นบทเรียนให้เรานะว่าต่อไปเนี่ยการที่เราจะไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าจะทำอย่างไรนะคะ ให้การเงินของเราดีขึ้นจริงๆอ่ะไพ่ก็บอกว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ช่วงนี้นะคะ สิ่งที่จะช่วยคุณได้นะ อันที่1เนี่ยก็ลองหันมาคุยกันในครอบครัวนะคะ ว่าเราจะทำอะไรด้วยกันดีนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวเล็กๆในบ้านก็ได้ อย่างเช่นว่า ลองไปขายน้ำเต้าหู้ ขายปาท่องโก๋อย่างนี้นะคะ หรือว่าลองนำของที่ยังมีสภาพดีอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วที่อยู่ในบ้านเนี่ยออกมาขายก็ได้ ถ้าเกิดว่าการเงินคุณไม่ดีเลยนะคะ ในช่วงนี้ อย่างเช่น เสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า โน้ตบุ๊กนะคะ คอมพิวเตอร์ หรือว่าเครื่องใช้อุปกรณ์ของใช้อื่นๆ ภายในบ้านที่มันยังอยู่ในสภาพดีเนาะ อาจจะเป็นหนังสือก็ได้นะคะ ก็เอามาใช้เอามาขายนะคะ เป็นของมือสอง ก็จะช่วยให้การเงินของคุณเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยจริงๆอ่ะคุณน่ะเป็นคนที่มีความรู้นะคะ ไพ่ก็บอกว่า ลองไปศึกษาหาความรู้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกอสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน หุ้นนะคะให้ตัวคุณเองเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการประกอบการทำธุรกิจ แล้วก็การลงทุนนะคะ เพราะว่าความเสี่ยงที่สุดก็คือการที่เราไม่มีความรู้ในเรื่องที่เราจะทำในสิ่งนั้นๆนั่นเองนะคะ ก็เราจะเริ่มจากการเริ่มต้นจากการศึกษาฟรีนะคะ จากเช่นการศึกษาด้วยตนเองในพวก YouTube นะคะ หรือว่ามีกลุ่มคนที่เขามีความสนใจในเรื่องนั้นๆเนี่ย เราก็เข้าไปศึกษาเข้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อให้เราเนี่ยมีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องนั้นๆ หรือถ้าเกิดว่าถ้าเราติดขัดจริงๆ เราไม่รู้เรื่องบางเรื่องจริงๆนะคะ หรือว่าไม่แน่ใจสงสัยเนี่ยให้เราไปหาผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ลักษณะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เป็นคนที่ อยู่ในธาตุดินนะคะเป็นคนในราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะเขาอาจจะไม่ได้ให้เป็นตัวเงินคุณนะ แต่หมายถึงว่าคนคนนี้เป็นคนละเอียดรอบคอบ แล้วก็เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการวิเคราะห์ การแยกแยะ การให้คำแนะนำที่ดีนะคะ บางอย่างเขาอาจจะช่วยให้คำแนะนำหรือว่าให้ไอเดียบางอย่างซึ่งคุณสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้ค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นญาติเรานะคะ เป็นคุณพ่อ เป็นคุณลุงนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ของเราก็ได้ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ เป็นรุ่นพี่คนที่เราเคารพนับถือก็ได้ค่ะ เขาก็จะช่วยให้ความรู้ให้ไอเดียบางอย่างให้เรามาปรับใช้ได้ค่ะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาการเงินของเรามีอยู่เนี่ยได้ดีขึ้นค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่ก็อยากจะบอกกับผู้ที่เลือกในกองไพ่ต่างๆนะคะทำอย่างไรให้การเงินของเราดีขึ้นค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ